สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ นะ วันนี้ คอนเทนต์สายฟรีนะครับ ของ ForceBlader นะครับ EP แรกนะก่อนอื่นนะครับ EP แรกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าแอดเพิ่งหายไข้นะ อาจจะยังไม่หายสนิทนะครับ แต่ว่าก็พอที่จะทำอะไรไหวแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่เลเวล 96 ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปมากกว่านี้เนี่ย เราต้องวางแผนก่อนนะ ถ้าเราจะเล่นเป็นสายฟรีเนี่ย ตอนที่คนเลเวลประมาณ 96 แล้วเดิน quest มันเนี่ย เราจะมีเงินประมาณสัก 20M นะครับ เนี่ย มีมาสัก 20M แล้วก็ skill สำคัญสำคัญครับผม แนะนำนะ ที่ต้องมีเลยนะครับ Force Assault ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่า skill เนี่ยระยะ 4 ช่องนะครับ มันเป็น skill ที่ไว้ dash เข้าหามอนนะ ในช่วงแรกๆเนี่ย มันจะมีมอนพวกมอน mini boss นะครับ ที่เราต้องไปฆ่า แล้วก็มีคนตั้ง bot jam เยอะใช่ไหม skill นี้ช่วยได้นะครับ ช่วยให้เราแบบ dash เข้าหามอนได้ไวนะครับผมมอนช่วงนั้นเนี่ย แค่เรา last อ่ะ แค่เรา last อ่ะ ช่วงที่มันใกล้ตายอ่ะ แค่เรา last ได้นะครับ ครั้งเดียวก็ quest ผ่านแล้ว เพราะนั้นคือดูจังหวะให้ดีนะครับ last ได้แน่นอนนะครับผม แอดเองก็ผ่านมาด้วยวิธีนั้นเหมือนกันเนาะ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็น machine ลอยได้ที่มันให้เก็บของอ่ะ อันนั้นอ่ะ แค่เราตีครั้งเดียวอ่ะ มันก็มีโอกาส drop ของแล้วนะครับ ไม่ว่าใครตีก็ตามนะ ถ้าว่าของ quest drop มันจะอยู่ตรงพื้นนะครับ ก็เก็บได้เลยเนาะประมาณนั้น อีก skill หนึ่ง Assassinate ขาดไม่ได้นะ skill นี้นะครับ ต้องมีนะ ในช่วงเลเวล100ในช่วงเลเวล96 นะครับ ต้องมีนะครับ อันนี้เป็น skill ที่แรงที่สุดแล้วนะ ของ Force Blade แล้วก็อีกอันนึงนะครับคืออันนี้นะครับ Force Slash นะมาไล่ไวมากๆนะครับ แล้วก็ Impact Stack ครับ แล้วก็ Force Step เรียง skill อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ Flame Blade Ice Blade นะครับสองอันนี้Lightning Blade เนี่ย ยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าใครจะเรียนไว้ก่อนก็เรียนได้นะครับForce Field นะครับ อันนี้ก็เอาไว้กัน damage แหละนะ อันนี้ก็ไว้ nerf บอสนิดหน่อยนะครับ ลดเกราะ นอกนั้น อัปเกรด skill ครับผม มีเลือดนะ Six Sense Offensive Sense นะครับ Damage Absorb แล้วก็ Impact Control นะ เรียนประมาณนี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะซื้อของสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าดันซิล ดันซิลที่เราจะลงต่อไปเนี่ย มอนมันเยอะเนาะแล้วก็ ForceBlader เนี่ยมันจะยืนไม่อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตรงนี้เนี่ย status เราก็ยังลงให้มันเป็นพื้นฐานยังไม่เสร็จเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกสาย strength สาย DEX ยังไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ จะเห็นได้ว่ามี แอสใส่แหวนดูดเลือดนะครับที่ซื้อจากพอร์ตลักเนาะเพราะว่าไม่มีค่าดูดเลือดนั่นเอง กำไรถอดหมดนะครับ ก็ของที่เราจะซื้อเดี๋ยวจะมีหูแวมนะครับเดี๋ยวเราซื้อหูแวมกันก่อนนะ เราไปซื้อหูแวมกันนะครับหูแวม หู earring เนาะอันนี้อาจจะช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าแบบ ยังมึนพิษไข้อยู่นะ หูแวมนะครับ ลองดูบวก4นะครับลองดูบวก4บวก4 8M แพงไปนะครับลดลงไปเหลือบวก3ดูสิ บวก3 3M นะครับ 3M ได้ ดูเลือด25นะครับ เดี๋ยวลองดูบวก2บวก2 1M บวก2น่าสนใจว่ะ โอเค นะครับ แอดตัดสินใจว่าเราจะถือบวก2 2ข้างนะครับผม เราถือบวก2 2ข้างนะ อันเก่านี้ลบไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ทีนี้ค่าดูดเลือด ค่า max ดูดเลือดโอเคมีแล้ว กำไรนะครับ เราดูกำไร fighter หน่อย fighter นะครับ fighter บวก7นี่แพงแน่นอน 43M นะครับลดลงมาเลยดูบวก6ก่อนโอ้โหไม่ต่างกันเลยนะบวก5บวก5 8M สอด M 6 2ข้างมันโอ้โหเกือบหมดเลยนะครับไม่เอาดีกว่า ไปบวก4ดูสิ บวก4 4M บวก4 4M อันนี้ได้ ส่งขยายดูดเลือดไม่เอานะครับ 4M ก็ 4M ก็ถือว่าราคาโหดนะ อันนี้น่าสนใจ เพราะอะไร เนี่ยถ้าเราใส่ fighter 3ที่มี orb ดูดเลือดเนี่ย2อันนะครับถอดแหวนทิ้งได้เลยนะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลยนะ แต่ว่า orb ดูดเลือด มันจะมีอันเดียว orb ดูดเลือดมีอันเดียวใช่ไหม มีอันเดียวนะครับ orb ดูดเลือดมีอันเดียว ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องซื้อเป็น orb ดูดเลือดก็ได้ครับผมเพราะว่ามันจะเปลืองไปเนาะ แต่ว่าเพื่อความ safe นะครับเดี๋ยวเราดูบวก2ก่อนเผื่อว่าบวก2มี บวก2มีว่ะ สอด M4 ได้ดูดเลือด2ข้าง ถือว่าโอเคนะ2อันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะถอดแหวน ทีนี้เรามีดูดเลือดแล้วถอดแหวนนี้ทิ้งไป เอ้ยแหวนนี้เป็นแหวน rate นี่หว่าใส่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ลบไป ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู rate ตรงนี้50/50เนาะเรามี buff อยู่ แหวนที่จะเลือกใส่ต่อไปเดี๋ยวเราดู Critical Ring ดีกว่า นะดู Critical Ring ดูบวก1ดูซิ บวก1 900,000ซื้อเลยนะครับ 900,000ซื้อเลยใส่ไปโอเค หลังจากนี้ชุดดาบอะไรยังไม่ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปรอใช้ของแจกนะครับ ถ้าถอดอันนี้ ตอนนี้แอดยังไม่ได้คำนวณ rate นะถ้าถอดอันนี้โอเค rate ไม่พอนะ โอเคใส่กลับไป เพราะว่าเราต้องรอให้ buff ดาบเต็มก่อนนะครับมันถึงจะ rate พอ สร้อยเหรอ สร้อยก็ยังไม่น่าเปลี่ยนนะตอนนี้คือ rate เราน้อย โอเคนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็ไปเดิน quest กันต่อครับผมเดี๋ยวแอดจะพาไปเดิน quest ดันซิลนะ โอเค ดันซิล ใครที่เป็นมือใหม่แล้วมาดูคลิปนี้เนาะ ดันซิลเนี่ย มอนมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำเลยว่าเข้ามาปุ๊บก็เปิดแบทไปเลยนะแล้วก็อย่าลืมซื้อของตามที่บอกด้วยนะครับ ใส่ของ G6 ที่ซื้อได้จากฟอร์ดลูน่า นะครับทั้งตัวเลยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะยืนไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ตีไปนะครับแล้วก็เดินตามเลยนะมันจะได้ไม่หลงนะครับผม อย่าลืมถือ buff ดาบไฟเอาไว้นะFB นะครับไม่จำเป็น จะต้องใช้แบท2นะครับเราจะถือแค่แบท1อย่างเดียว เพราะว่าแบท2มันไว้ PVP นะครับมันไม่ค่อยเก่งในเรื่องสู้มอน เนี่ยคือแบบ damage ของเราเนี่ย จะออกแรงจริงๆอ่ะคือ Assassinate เลยนะ เก็บก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นบอสลิงตรงกลางครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่ายืนไหวไหม200เหรอ แต่มิดอยู่นะ มิดอยู่นะ ถ้ามอนตีมิด ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามอนตีโดนนี่แหละปัญหา นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรีบเรียน Sixth Sense นะครับ เดี๋ยวพอแบทจะหมด นะครับเรา2อไปเลยนะเพราะว่า ถ้าเรา หมดถ้าเราหมด battle เนี่ยเรายืนไม่อยู่แน่ ถ้าเกิดอันตรายจริงก็ force field ไปเลยครับเนี่ยประมาณเนี้ย แต่ว่ายังไม่ต้องนะมอนตายพอดี แล้วทีนี้พอตายปุ๊บเราก็ dash เข้ามาทางประตูที่เปิดนะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยเราเจอกับไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยตัว Prime Knight เนี่ย แล้วเราก็ตีนะครับ Prime Knight เนี่ยเดี๋ยวจะมี3ตัวนะ เดี๋ยวมันจะอยู่3จุดนะครับช่วงที่แบทหมดก็รอหน่อยแล้วกันนะเราไม่ได้ถึกเท่าตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวพอแบตหมดนะ กด combo นะครับ ต้อง combo นะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันจะดูดเลือดไม่ทัน โอเค เสร็จไปปุ๊บนะครับไปต่ออีกที่เลยนะเราจะไปหา Prime Knight อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ยังไม่เกิดต้องไปชิดมุมตรงนี้ก่อน เนี่ยจุดเนี้ย300ถือว่าไม่เท่าไหร่นะยัง combo ได้อยู่อย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยว หลังจะจบ Prime Knight ตัวที่3เนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องเลยไอ้บอสตัวนั้นตีแรงจัด โอเค ทีนี้ก็กลับไปทางเดิมครับ มันจะมีจุดหนึ่ง ที่บอสไม่เกิดเมื่อกี้ แถวๆนี้แหละ นี่ไง อันนี้ buff ไว้ก่อนได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยว เราไว้2อทีหลังได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปยืน buff หน้าบอสตัวนู้นเนี่ยมาตีดอก700เลยนะ มีล่วงได้นะครับ debuff ไปสักนิดนึงFB เนี่ยจะเรียน skill อะไรช่วงแรกก็คิดหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงซะ FB เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ skill point เยอะมากนะครับถ้า คุณเรียนพลาดมาจริงเนี่ยเวลาลบ skill 1ครั้งนะครับผม จ่ายเงิน M ด้วยนะ ยิ่งแล้วก็ยิ่งถ้าเราแบบเล่น ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรืองบน้อยเนี่ยถ้าเราเสียทรัพยากรโดย โดยไร้ประโยชน์อ่ะ โอ้โหรับรองเลยว่าเจ็บจริงๆนะครับ เพราะนั้นคือเดี๋ยวแอดจะบอกให้ว่า skill ไหนจะเป็นช่วงไหนแล้วกัน พอตายปุ๊บนะครับประตูมันจะเปิดเห็นไหมเนี่ยประตูเปิดนะครับ พอประตูเปิด dash เข้ามาสุดใน จะมีพี่อ้วนตัวใหญ่อยู่ที่เป็นคล้ายๆบอสไอ้บอสดัน85นะครับก็ตีไปแต่นี่เป็นตัวปลอม ตีไป มิดนะครับเนี่ยข้อดีของ Six Sense เดี๋ยว FB เนี่ยสายฟรีนะครับมันเล่นได้สายเดียวอยู่แล้วคือเด็กนะ ถ้าใครเล่น FB สายสเต็งเนี่ยแล้วเป็นสายฟรีเนี่ยโอ้โหรับรองว่ามันไปยากนะครับ เนี่ย600เลยนะโดนหนักจริงๆ นี่ขนาดใส่คุมการเดียนนะครับนี่ถ้าหากว่าไม่ใช่คุมการเดียนนะ รับรองเลยว่าเจ็บหนักกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้แอดไม่ต่อ2อเพราะว่ามันจะใกล้ตายเนาะ มันเปลืองเกตนะครับ โอเค drop แต่ของเกลือ จริงๆดันนี้เนี่ยมีพวกผ้าคลุมด้วยนะแต่ว่ามันไม่ drop ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นผ้าคลุม G ต่ำเนาะ คุยกับตัวนี้ก่อน แล้วก็คุยกับเอลิโอเนล quest จบนะครับ ดันซิลประมาณนี้ FB นะครับทุกคน ก่อนอื่นนะ จะเล่น FB นะเราทำใจอย่างหนึ่งตรงที่ มันไม่สามารถโซโล่ดัน ได้เยอะ นะครับ พูดกันตามตรงเลยนะ มันไม่สามารถโซโล่ดันได้เยอะนะถ้าไปเทียบกับอาชีพอื่นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเก่งกับการ nerf บอสนะครับเพราะนั้นเนี่ยมัน เหมาะกับการมีปาร์ตี้นะครับแต่ว่า ถามว่าเล่นสายฟรีได้ไหมเนี่ย ไหวอยู่นะเพราะว่าถ้าเราหาตี้ลงดันได้ก็คือไหวทันทีเลย นะครับผม แต่ว่า dungeon ช่วงนี้ที่เขาจะลงกันจะเป็นดัน190ซะเยอะ นะครับ ส่วนถ้าไม่ใช่เลเวล190เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาลงกันก็จะเป็น Thailand Awake นะครับซึ่ง Thailand Awake เนี่ยก็155นะครับผมเข็มทิศ Awake ก็145ถูกไหม แต่ว่า ประเด็นคือเรายืนไม่อยู่ นะครับ เรายืนไม่อยู่นะต่อให้คุณเล่นสายหลบมามันก็จะมีบาง skill ที่แม่งบังคับโดนอยู่ดี นะครับผม นั่นแหละมันจะมีปัญหาตรงนั้นซึ่ง ถ้าคุณแบบ คิดว่าเกิด 30 วิหรือว่ากดเพชรเกิดเอา หรือว่า หรือว่ายังไงก็ตามมีเพื่อนลากหรือว่า warp หรือว่า warp หาเพื่อนได้ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ ก็ลงได้ครับผมเราอาจจะไม่ต้องถึงเลเวล190ก็ลงได้อะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าทางที่ดีคือ FB อ่ะจะเริ่มสบายแล้วหลังจากช่วง190นะครับอันนี้เดี๋ยวแอดตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเล่น ช่วงรอยต่อให้ดูนะครับก็คือตั้งแต่1เนี่ยจนไปเกือบจนไป แถวแถว190ได้เนี่ย เราทำยังไงให้เราอยู่รอดแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว น่าจะมี ลงดันนะสำหรับ FB มาให้ดูบ้างนะครับแต่ว่าบอกตรงว่า นอกจาก buff ใส่นอกจาก debuff ใส่บอสมันก็ไม่ค่อยทำอะไรอ่ะนะเพราะนั้นคือแบบเราไม่ต้องห่วงเรื่อง damage ตัวเรามากก็ได้นะครับผม คือ FB อ่ะขอคือ FB อ่ะขอแค่คุณ debuff ใส่บอสได้ก็พอแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเคครับก็นะวันนี้ EP แรกนะก็แนะนำเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปก็น่าจะเริ่มตั้งแต่135เลยนะครับกับของแจกนะว่าเราจะไปยังไงกันต่อนะครับผมโอเคครับนะวันนี้มีเท่านี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับผม